ขาวหลังขาว ตัวทะลุรองเท้าอีกอะ สวัสดีครับผมวันนี้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ เหมือนเดิมคือเก่าครับวันนี้ออกหาผึ้งหามิ่มครับ ออกมาเจอครับรังแรกนานๆที่จะได้ออกทีนะครับไม่ได้ออกหาผึ้งจักทีหลายวันละวันนี้เข้ามาป่าครับมาเจอรังหนึ่งยังไงก็อย่าลืมครับฝากเป็นกำลังใจได้ครับฝากติดตามเป็นกำลังใจได้ครับทาง YouTube หมายน้ำผึ้งป่าหรือว่าจะ ทาง Facebook ก็หมายสุรศักดิ์ครับฝากเป็นกำลังใจได้ครับหาอยู่หากินหาผึ้งหามิ่มครับนี่ก็ทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว จะพาไปดูรังผึ้งต้นก็สูงๆหน่อยนึงอาจจะต้องตีทอยได้สักนิดหน่อยครับไปดูนี่นะครับ3ต้นนี่นะครับแต่ว่าผึ้งอยู่ต้นนู่นนะครับ โอ้ขึ้นไปสูงคันครับ สูงพอสมควรเลยแหละเนี่ยไม่รู้ว่าต้นอะไรคล้ายๆต้นโมกมันนะครับแต่ไปดูใบแล้วมันไม่ใช่ครับ นะครับรังผึ้งเห็นไหมครับ ไก่นะครับ รังก็พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ เสียแต่สูงไปหน่อยนึงครับ เสียงใครจุดป่าตรงไหนอีก เสียงคนก็จุดไล่เขาครับไฟใหม่ปุ๊บปิ๊ปุ๊บปิ๊ โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกันด้านบนว่าจะเป็นยังไงมีน้ำมีท่าไหม โอเคครับ ครับมีไม่กี่ตัวนะ มีตัวนะ น้ำอยู่ดี ลูกมันจริง ขึ้นถึงมาเตรียมยานรอแล้ว ขึ้นมาเกือบถึงแล้วนี่ รังผึ้งครับเห็นขาวๆแล้ว เหมือนควันแล้วครับ รังขาวแล้วครับเนี่ย นี่ ยืนขาเดี๋ยวก็เมื่อย รังขาวรังขาวๆยังไม่เห็นน้ำนะครับไม่รู้ว่าน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นต่ออีกนิดนึงครับ โอ้ย ถ้าพึ่งงอนครับถอดแล้ว น้ำพอได้อยู่ครับเนี่ย น้ำไม่พิษตาแล้วครับน้ำต้องใช้หยอดใหม่ครับเนี่ย น้ำหยอดใหม่ครับ ติดเครือครับไม่ค่อยถนัด น้ำยอดใหม่ครับ ถึงถอดโลบแล้วครับถอดโลบแล้วครับเดี๋ยวได้ใช้ครับลัง น้ำสวยอยู่ครับ ก็ หัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าก็พอได้นะครับ สงสัยจะหยอดใหม่รอยดูดไปแล้วโดน ปิดตาแล้วรอบนึงแหละครับแล้วดูดใหม่หยอดใหม่อีก สวย โอเคครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องให้ชม โอ้ ไปมุมนี้นะครับ ไม่มีที่ตั้งเลย นี่ ติดเครือกับติดกิ่งติดไหน ตัวทะลุรองเท้าอีกอ่ะ ปลาดุนหวานนิด สน นิดหน่อย ไม่ถนัดเลย มันใช้ก็กำลังตีผึ่งอยู่มั้งครับไล่สดอยู่เมื่อกี้เห็นเด้งขึ้นมาอยู่ นี่ผมชัดกับรุดกางเกง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ถนัดครับ เก่งรุด ไม่ถนัดไม่ถนัดติดจริงครับ จะได้ว่าจะกิโลไหมนี่นะ โอ้ ยังว่าไม่ถนัดเราสลือ ติดเกะกะ ไปทาง อย่างเมื่อกัน ปลาถูกน้ำครึ่งนึง หมวกกับพ่อหมวกน้อยเอ้ย ทำนะครับ พอรู้แล้วครับ น้ำ อะไรก็เอา ขอใช้ล้างยาก็แล้วกันครับ ว่ามีคนสั่ง เอาไว้ เอาล้างไปแค่นี้กันแล้วกัน ไปขายให้เขาครับเขาฟังไว้นะครับ โอ้ย เอ๊ะ ผมยังไม่ถนัดก็ซะเลย เกสรก็มีผลนิดหน่อยครับนี่เห็นไหมแต่ว่าไม่เอาแล้ว อุ้ย บิดตา ไปครับโอเคครับไปลงต้นไม้หาดูรังอื่นนิดเผื่อจะเจอ ไป